สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับวันนี้มา ในแนวหนึ่งนะครับในอีกลุคหนึ่งนะครับวันนี้ผมใส่แมสมาไลฟ์นะครับเพื่อให้ตรงกับมาตรการของภาครัฐ นะครับเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดนะครับของเชื้อโควิด -19 นะครับผม ล้อตัวนี้นะครับมาพร้อมกับ นะครับยางนะครับ Bridgestone นะครับตัวนี้จะเป็นล้อของ New Nissan Almera ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับเป็นปี 2020 ใหม่ พอดีมีลูกค้าถามนะครับผมแต่ยังไม่มีเวลามา ผมก็เลยเอามาไลฟ์ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับตัวนี้นะครับติดอยู่กับยาง Bridgestone Ecopia นะครับ EP 150นะครับสเปคของเขาเดิมเลยแท้นะครับลายนี้ล้อแท้เลยนะครับใส่ได้กับรถนิสสันมาร์ช และอัลเมร่าได้ทุกคัน นะครับต้องบอกว่าทุกคันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูยางก่อนนะครับ นะครับอันนี้ยางป้ายแดง นะครับยางก็จะมีตุ่มยางเห็นไหมครับนะครับตุ่มยางสียางอยู่ข้างในเลยนะครับอยู่ลึกเลยนะครับผมตุ่มยางอยู่ข้างนอกนะครับ พวกนี้คือส่วนที่โดนถนน นะครับโดนถึงตรงไหนถึงจะเปลี่ยนโดนถึงสะพานยางเห็นไหมครับอันนี้นะครับผม ไอ้ที่นูนๆมาเล็กๆข้างในเนี่ยเขาเรียกสะพานยางถ้าดอกยางข้างนอกกับข้างในเท่ากันเมื่อไหร่ นะครับผมท่านจะถึงเวลาเปลี่ยนยางนะครับเพราะยางมันจะไม่มีประสิทธิภาพในการรีดน้ำแล้ว นะครับผม นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันเสียงเพลงดังมากนะครับด้านหลังเราเปิดเทคนะ ครับ
สนุกเลย
นะครับตัวนี้นะครับก็ มีตรานิสสันนะครับเห็นไหมครับล้อแท้เลยนะครับผมนะครับ ตรานิสสันนะแล้วก็ ขอบ15กว้าง5นิ้วครึ่ง นะครับแล้วก็มีตราเอ็นไกเห็นไหมครับชัดเจนล้อแท้นะครับ ประมาณนี้นะครับผมเอ็นไกนะครับไปทุกงานนะครับที่เขาบอกนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นล้อลายใหม่ล่าสุดสเปคมาตรฐานนะครับใส่ได้กับรถที่ผมบอกนิสสันมาร์ชอัลเมร่าได้ทุกคัน ทั้งชุดนะครับล้อพร้อมยางนะครับผมขายอยู่ก็ประมาณ หมื่นต้นๆบวกลบแล้วแต่สภาพยางนะครับลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ อยากได้ยางใหม่ๆราคาก็เพิ่มหน่อยอยากได้ยางมือสองราคาก็ถูกลงนะครับอะไรประมาณนี้นะครับผม หน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับ นะครับร้านอยู่พระราม2บางขุนเทียน นะครับร้านอยู่เลยซอยเทียนทะเล21 200 เมตรนะครับไม่ต้องเข้าซอยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อมาได้นะครับร้านเราเปิดทุกวันยกเว้นวันพุธนะครับผมก็คลิปนี้ผมก๊อฟขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ